จำง่ายฮะ
อ่าฝนตกฝนลิ้นฝนกินข้าวกันเลย
เย็นเท่
โอ้ย สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้เราก็เข้าป่าอีกคนเราบ่ได้ไปป่าซองสามอาทิตย์แล้ว มื้อนี้ก็ มีโอกาส ดีได้เข้าป่าอีกฝนตกก็ไปแดดออกก็ไปนะใจมักคน เข้าป่ามื้อนี้ก็มากันสี่คนห้าคนคน มาป่าบ้านเฮาแล้วก็นี่ ป่าเจ้าหินแล้วรอบนี้ มากับนายห่านเพิ่นมากับมือสไนเปอร์ มือสังหารแล้วก็นายหานเมียกับค่อยนี่สี่คน ต่อแห้งมื้อนี้ม่านรถพากันไปป่ารอบนี้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิหาเบิ่งแต่ละคน แต่ละคนนี้มีแต่คนมันๆหล่อๆนะไปนำกันรอบนี้นะ โอ้ยนายห่านเข้ามาฮอตแล้วเอ้ยอย่างอีกสองคนไปจะได้นายห่านผู้นำทางได้นี่นะเอ้ย
โอ้คือจะว่าทุกคน บ่ได้เข้าหึงแล้ว
อ่อนอ่อนเหียขนาดตัวเนี้ย
เมื่อย เฮีย ถ้าอยู่ไปเลยเนี่ยปั้น
เอ่อ บ่แม่นคิดฮอดผู้สาวอยู่บ้านบ่ฮู้จักอะไรเนี่ยนายห่านเฮาเนี่ย
แนวนั้นเด้
<laughs> เข้าป่ารอบนี้ต้องมาดนะนายห่าน
โอ้แน่นอน
เสือมันนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จำแจว
จำเจียว
<laughs> หาเขาอีกสองคนเนาะอะ
ฮะ เพิ่นรับมีด
คน
หาเขา
คนมีดคนหาฮะคน เห็นว่ามั่นใจนะบางเทื่อได้อัน
ซอย
ได้ซอยซีนนะ มีแต่คนในห่านทางนั้นเลยมานำกันนะ โอ้
ร้อย
หาอันฟานมาซอยตับหวานคักๆได้เนาะเฮ้ย เป็นจะได้ในห่าน
โอ้เมื่อยแฮง
โอ้ อันนี้มือสังหารได้ยังมือสไนเปอร์นี่ขึ้นไปก่อนแล้ว ฮ่าเดี๋ยว อย่างอีกใกล้ได้ยังเนาะเฮาอีได้ไปยังเนาะ
คำ
คอยเจ็บคอยเจิมไปยังเฮานะให้มือสไนเปอร์กับในห่านขึ้นไปก่อน
ใส่กินนำมือสไนเปอร์
<laughs> อาศัยกินนะ
ช่วยกับแก้ว
ทุกคนไปไปอย่างอีฮอต บอลพักเฮายังไกล
ขึ้นไปสี่โมงไม่นอน ไปนก คือบ่
ออกซ้าย คือบ่
ออกซ้ายนี่
ออกซ้าย
อย่าออกซ้ายนะครับเนี่ย ไปยิงออกขวา
มือสไนเปอร์มาซ้อม
มันบกเคลื่อนมันนะงับ
โอ้ทุกคนตอนนี้เราก็หนหนึ่งหูแล้วทุกคนอย่างอีกประมาณวง สองหูสามหูกันน่าจะฮอดที่หักแล้วคน เฮาไต่แก้วตัวนี้สุดลงหูอีกเลาะห้วยก่อนสิฮอดที่หักทุกคน มือสไนเปอร์เฮาเพิ่นลองปืนแล้วเพิ่นไปก่อนละ เหลือแต่เฮาละก็ย่างตามหลังไป คอยย่างเยิบๆไปเฮานะ สามสาวฮอดที่หักทุกคน อาจจะได้กินอยู่บ่เฮานะ ตายอยู่ เบิ่ง
มือปืนพาน
สีมือสไนเปอร์เขานะ งอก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 อยู่ นี่บ่ฮึกเชียวบ่ฮึก
เปลี่ยนบินอีกแล้ว
เอ็นเบนเชียว ว้าเด้ๆก็ยกก็ยกตุกใหญ่ ไปฮะ เห็นบ่เห็นบ่ ตา โอ้เย็นเน่หึงแล้วเชียว
เนี่ยไอ้วัน อู้
แน่เห็นบ่บ่อน เอาเลยแม่เห็นแล้ว
เนาะ
เอาซะเอาซะ โอ้กระกระเล่นกันตรงนี้แหละ
มันจะหักกันกับยิงมาชนนะ
เอาซะหัวหน้าเอาซะ
บ่เห็นครับ
อ่านี่นี่เห็นบ่
เออ
ดินเนมเนมเนมเนี่ย บ่มีลูก
โอ้บ่มีรูป มาเอามาเอาใช้รูปกันมีมันก่อน
เด้เด้โอ้ไปแล้วเออน่าน่าเจ้า
มาเอามาเม็ดนึงก็ได้เอามาเม็ดนึงก็ได้
เบ็ดหนึ่งเบ็ดหนึ่งเบ็ดหนึ่งมันใจคนอยู่ฮะ
เม็ดนึงเม็ดนึง เอามา
มันทึกเอ็นบินมันเจ้า ที่คนแมบแมบอยู่ฮะ เอาเสี่ยวมาสองตัวเสี่ยว โอ้เสี่ยวสามตัวแล้วเสี่ยว เดือกยิงเสี่ยว เนี่ยเนี่ยเสี่ยว เจ๊ไปแล้วเจ๊
ตัก
ตักไหมเจ๊ เอาซะเจ๊
ยัง
แน่เสี่ยวมามัวเสี่ยวคือเขาเนี่ยคือเขาเนี่ยเนี่ยคือเขาเนี่ยเห็นบ่
ใช่หรอใช่หรอ
ยังใต้
เนี่ยคือเขาเนี่ย นะ นะนะ นี่ทุกคนต้นไม้นี่ละที่เฮามาจูดเอาแลนตอนยามแลงนะ นี่ โอ้เดี๋ยวนี้ เป็นบอลลบฝนได้เลยก็ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้าไปให้เบิ่งทุกคน อาดลบฝนได้สบาย อยู่ได้บ้งสามคนสี่คนละ สบายสบาย แต่มันหัวแล้วคนไม่น่าอยู่เลย
อ่า น้ำอันบริสุทธิ์
คุณคุณรัวคุณรัว ไปมากินเลย
มีแหงเพราะว่า ออกมาหันหามันนะ
โอ้ก่อนสิมาฮอดฝนตกฝนลินมาฮอด ได้บ่ของกินเฮา
โอ้ครับ
ธรรมดา
ธรรมดานก
อืม ตัวหนึ่งกินสี่คน สุดมันยังเฮา ยังได้
มันกำลังอันฟองตามมันคนหินนั่นเหรอ แล้วก็
ฝนตกฝน
คือการจะ
เอาแล้วเอาแล้วสองคนไงเบิดโบกหนึ่งแล้ว
ไปเหรอ
เบิดก๊อกหนึ่งแล้ว
พักแก้วแล้วเนาะ
<laughs> เบิดก๊อกหนึ่งแล้วเริ่มไปแก้วแล้ว
พักคนเนี่ย
เออกระดับฝนตกฝนลินเนอะสามสามสาม
เอาไว้เอาไว้ไงครับเป็นความของการตัดฟัง
ปาดทุกคนฝนตกฝนลิน
เนาะ การตัดฟังเนาะ
บ่ได้กินหยังดอกมื้อนี้
ไม่ต้องง่ายฮะ
อ้าฝนตกฝนลินคนกินข้าวกันเลย
เย็นเท่
โอ้ย โอ้ย ยอมแล้วเจ๊
มามามา
บอลกินข้าวกินน้ำก็ได้ดอก
ไม่เห็นเออก็เป็นไงหรอ
อ่า บอลกินข้าวก็ได้อ่า
อ้าวโคตรเนี่ย
มามา โอ้เปียกกว่าเปียกกว่า โอ้ยโอ้ยเนาะเปียกขัด
กูเจ็บท้องดีกว่า
ไปไปแฟนกันเนาะ อืม อ่า
ใส่เกลือผงนัวด้วยนะ
นะ
แซ่บแล้ว
เป็นใส่วะ
แซ่บบ่เฮ้ยเจ้า
น้ำพกกับน้องนี่
น้ำพ่นกระลงเฮ้ย
ยับผมเลยว่า
แซ่บมันกูตายเฮ้ยเลยวะ
อืม แซ่บแล้วผมกินไปด้วยอ่ะ อ๋อ อ้าวฝนตก แห้งกระดอง
เข้าพอดีมืดไอ้น้องพอดีอิ่มเนี่ยถ้าเขาอิ่มเขาตายไหม
เอ้า
น้ำพบยังปก
หัวแต่ละคน
โอ้บ่ได้
อืม
แน่เนี่ย หุ่นหินแท้เนี่ย
อืมทำให้เอา
คลำหินแท้
อืม
มันนอกมันหัวไป
บ่บ่บ่ได้ ถูกเลย อืมกินข้าวเป็นแต่แซ่บกว่านะ <laughs> ขำยาวกระดกกระยัน
หนาวหนาวหนาว
เปียกไปส่วนนึงแล้วกันนะ
ก็ว่าอยู่ข้างหลังเยียบแล้ว
ยามันหัวบุเปียกก็พอแหละ อืม อืมเรื่องของท่านเหรอ อืม อาปะจัดบ่จักซี
คนนั้นนะ
อืมตัวเป็นยังไงบ่พาไป ตกมาเนาะกินข้าวอิ่มดีๆป่ะ อืมตกก็ตกมารถไอ้วอนกินข้าวเราตกมารถ บ่ได้สนใจนะ ผู้ใดก็กินข้าวแต่ละคนโอ้ แสบบ่อยู่บ้านดีๆบ่มัก แสบที
มาเอาตัวซอยมัน
บ่ได้ยินหยังเลยฝนตกว้าย เป็นหมอกิมงานเหรอเป็นจังได้หมอ <laughs>
ยอด บ้านเนี่ยเขามา
โอ้ทุกคนมื้อนี้คือว่าอาเธอ กับบลอดทุกคน ฝน กินข้าวอยู่ดีฝนฟาดลงมาตกมาตั้งแต่ตอนหอยางมาทุกคนมาฮอดป่าไก่ดีๆฝนตก กำลังกินข้าวก็ได้ย้ายย้ายมาไปรีอยู่ห้ำไปรีอยู่ห้ำหินคนมันเป็นเฮิร์บอยู่อยู่แคมน้ำละ ยังไข่ได้ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มค่อยๆไปแล้ว เราจะมาประดิษฐ์เบ็ดทุกคนฝนตกน้ำนองสีใส่เบ็ดอย่างเดียวหอ เอาเกี่ยมเบ็ดมาประมาณเจ็ดแปดลัง เราจะเอาเหยื่อดินใส่เอาขี้เดือนใส่เอามาประดิษฐ์เบ็ดกันทุกคนไปแล้วเราไปหาใส่ บางเทื่ออาจจะโชคดีก็เป็นไปได้นะเพราะว่าน้ำนองสีมันอาจจะมีป่ามีหยังออกหากินป่าหุงป่าหยังนะทุกคน ไป เรียบร้อยหนึ่งพัน นี่ทุกคน เฮาก็เฮ็ดเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนได้ประมาณหกลังเจ็ดลัง เฮาจะไปใส่นี่เหยื่อเฮาเอามาแต่บ้านเลยเฮาไปใส่กันเลย ไป อ้าวเห็นผู้อยู่หนทางคนแสดงว่าเลขปูว้า นี่นี่คนปูอันปูหิน อยู่หนทางไปเลย อ๋อตัวหัวทุกคน เฮาสิข้ามน้ำไปได้จังได้ ทับอิฐเราคิดว่าจะข้ามไปสายไฟนั้นได้คนข้ามไปหาสายไฟนั้น แต่มาเบิ่งน้ำเราข้ามไปบ่ได้ทุกคน น้ำแห้งอีหลี น้ำน่องเลยทุกคนแต่เขาจะใส่ไว้ข้างแคบแล้วคนใส่เป้าข้างแคบแล้วหอปากขึ้นไปยังมัน บางทีมันทึกนะ ทุกคนตอนนี้เบ็ดทำกาหอมแล้วนะไปไปลุยกันเลย ปลากังภูเขาปลากังภูเขา ก่อยปลากัง
ปลาซ่อนภูเขาให้เขาเองนะ
ปลาซ้อนภูเขา ก้อยสดๆกินแบบสด